ราคาเนื้อมันจะมันบ่รู้ละ
ครับ
ขายได้ตัดขายเก้าครั้งมาปีหิมะลงเวียดนามนะได้เงิน 170,000 บาท
กำไรนะ หรือยังไม่ได้หักต้นทุน
ต้นทุนก็บ่หลาย 2-3 หมื่นบาท
โอ้
ผมบ่ได้ทำเยอะ
ก็ได้เงินแสนนะพ่อเนาะ
ได้เงินแสน
หักค่าลงค่าแรงออกกันเนาะครับเนาะ
เออ
ประมาณแสนกว่าๆนะครับ ปลูกในระยะ 2 เดือนนะพ่อเนาะ
มันนะ
ต้องเก็บแหนงออกกันบ่พ่อ
บ่เป็นเต็ดเก็บขึ้นไว้
โอ้
มันมีลูกไม่ใช่ว่าเนี่ย
ครับครับแหนงมันเนาะ
อย่างนี้เราก็จับหย่อนออกมาไม่มันค้างตะข่าย
โอ้ต้องแต่งอย่างนี้นะครับเนาะ
โอ้แต่งไม่แต่งไม่ได้เนี่ย
ครับครับ
เนี่ยที่เดินอยู่เนี่ยเดินมาได้ถึงร่องนั้นนะ
อืม
เดินเจ็บวันนึงได้เกินไม่เกินสองร่องสามร่อง
ก็คือต้องให้ลูกมันหอยอย่างนี้
ใช่
มันจะได้สวยเนาะถ้าเกิดพลาดไปข้างหลังเนี่ยก็คือต้อง
เนี่ยเจ็บ
จับออกมาข้างนอกอ๋อครับผมมีการตกแต่งนิดหน่อยนะครับ
โอ้บอกมันลูกติดดิน มันก็เน่า
เน่า
มันเป็นน้ำอากาศนะลูกไม่ค่อยสวยธรรมดาลูกมันจะสวยกว่านี้
ครับ อากาศยังไงอากาศร้อนบ่
เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ปีนี้ของเจ้านู้นเขายังว่าวู้มันลูกมาละลูกไม่โตมันจะมีแต่สามชั้นทำมั้ง
อืม
ลูกไม่โต ส่วนนี้ยังอยากโตคนนั้นเนี่ย
ครับผม
อีตัวเนี้ยถ้ามันลามโตแล้วมันเอายากไง
ครับ
เห็นมันหยุดเขาเรียกลาน้ำค้างเนี่ย
โอ้ ลาน้ำค้าง
เนี่ยใบเหลืองๆเนี่ยบางอันก็หยุด
ครับผมโอ้ลาน้ำค้างนะครับเนาะ
มันเป็นอยู่เนี่ยเป็นอยู่ช่วงเนี้ยเนี่ย
ครับ
ใบเหลืองๆใต้ตีนขึ้นเนี่ยใบลาน้ำค้าง
แก้หายบ่พอ
โอ้เล่นยากมันหายหายเองมัน
โอ้มันหายเอง
แก้ยากเอายาฉีดก็สโลมันไปดูมันไปมันแก้ยากมันเอาหายยาตัวไหนไปเก่งเอามันยากลาน้ำค้างเนี่ย
ครับครับครับดูแลยากเนาะ
โอ้
ใครไม่เป็นนี่ต้องศึกษาเนี่ยเยอะเลย
ลาน้ำค้างมันมีโรคประจำของมัน
ครับ อย่าไปหาปลูกสุ่มสี่สุ่มห้าเชียว
วะ บางที
<laughs> เดี๋ยวจะไปไม่เป็น พอ
เจ๊งเลยแหละ
มีประสบการณ์มาหลายปีแล้วเนาะปลูกได้ขนาดนี้
โอ้ขากันเฮ็ดมานี่เป็น10 ปี20 ปีมาแล้ว
ครับผม เรามีบ่แถวแถวบ้านที่เขามาขอซื้อขอแบ่งไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ตัดแล้ว เอ้าเขากับโทรหาเนี่ยตัดออกให้ออกก็เอามาส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเท่านี้เด้อ
ครับผมมาส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อว่าติ
เออถุงยาวส่งมือสามมือเที่ยนึง
อืม ครับ
5 โลนะส่งมือสามมือสั่งเที่ยนึงถุง5 โลนะ
ถ้าเกิดฝนตกมามีผลบ่
มันก็ดีซื่อๆเนาะทุกคนมันงามเหรอ
โอ้ผมก็นึกว่าดอกมันจะลงจะร่วงบ่เกี่ยวเนาะ
บ้า ฝนยังให้มันตกอย่างละเพี้ยไฟลายแดงมาให้เองหมดถ้าทุกคนนะ
อืมครับครับครับ
ยิ่งดีบ่เป็นเชื้อรานะเนี่ยถ้า
ครับผม
เป็นไรแดงนะ ถ้าไรแดงหรือว่าไอ้เพี้ยใบเพี้ยอ่อนเข้านี่โอ้โหยอดหงิก
ครับ
ยอดจันเป็นพั่วเป็นพุ่มลูกคอลอกแค่แหละ
อืมบ่งามอีก
บาดอกแต่กูบ่ใหญ่
หลายอย่างเนาะพ่อเนาะ
โอ้โห
ดูแลคุณพ่อไอ้ต้นนี้มันเป็นหยังครับไอ้ลองอธิบายเหตุผลมันคือแก่น
โอ้ตัวนี้ตัวผู้นี่
ตัวผู้
มันเป็นเนี่ยโหเดี๋ยว ปล่อยไว้มันแค่มันมีมือมันเที่ยงก็กลับมามีลูกได้
อืม ครับผมมัน
มันจะมีผสม
เหมือนมันใหญ่กว่าท่านหมูเนาะ
บ่ตัวผู้
ครับผมโอ้ตัวผู้ อืมอืม โอ้ต้องเอาฟักออกมาข้างนอกอย่างงี้ห้อยต้นเต้นต้นเต้นไว้
เนี่ยเชื้อราเนี่ยเชื้อราลาน้ำค้างเล่นมัน
ครับผม
แต่บางทีมันก็หยุดหยุดลงก็เป็นใบแห้งก็ไปไอ้ใบที่มันเหลืองอะ
ครับ
ก็เบิ่งมัน เนี่ยมีจุดนี้ลาน้ำค้างเล่น
ถ้าเกิดได้ผลผลิตดี ก็ถือว่ามีกำไรเนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่ต้องทั้งลายหรอกเอาแค่ถุง คิดเอาแค่ต้นละร้อยพอ
ต้นละร้อย ต้นละร้อยหมายถึงไอ้จำนวนการขาย กำ
ต้นละ100 บาทเอาลงมาด้วย
ต้นละ100 บาท ครับผมพอปลูก
แล้ว 100ต้นเป็นเท่าไหร่เป็น10,000
900ต้น
100ต้นต้นละร้อย10,000บ่
ครับผม10,000
แล้วพันต้นเดะเท่าไหร่
พันต้น100,000
นี่มัน3,000เนี่ย
3,000
3,000กว่า ถ้าต้นละร้อยเขาได้ถึง300,000กว่าบาทเนี่ย
อืม
คิดเอาแค่นั้นไม่ต้องคิดหลาย
ครับ
ทำได้ต้นละร้อยโอเคแล้ว
ถ้าเกิดไม่ได้ต้นละร้อยนะครับ
ปีนั้น
ปลูก ปลูก3,000ต้น ก็จะได้เยอะนะครับ
ปีนั้น ปีนั้นมันได้ ปีนั้นปลูกแค่2,000ต้น
ครับ
ปีทำปีแรกแท้ๆเลยโดน
พอเหลือกำไรเท่าไหร่ครับ
ราคาปีนั้นนะ
อืม
ปีนั้นโดนราคาเนื้อมันจะมันบ่รู้ละ
ครับ
ขายได้ตัดขายเขาครั้งมาปีหิมะลงเวียดนามนะ ได้เงิน170,000 บาท
กำไรนะ หรือยังไม่ได้หักต้นทุน
เหลือ ต้นทุนก็บ่หลาย20-30,000 บาท
โอ้
ทำบ่ได้ทำเยอะ
ก็ได้เงินแสนนะพ่อเนาะ
ได้เงินแสนกว่า
หักค่าลงค่าแรงออกนะครับเนาะ
เออ
ประมาณแสนกว่าๆนะครับ